สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อาจารย์นอตตี้มาแล้วในชุดสีแดงนะครับ อีก หนึ่งวันวันพรุ่งนี้เราก็ได้ลุ้นกันแล้วนะครับว่า
เตรียมเฮครับโค้งสุดท้ายวันนี้ครับ
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
จะเข้ามากี่แสนนะครับ เรามาดูนะครับ วันนี้ อาจารย์จะฟันธงว่าอย่างไรนะครับ นี่คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ
ไปอยู่ครับคนหน่อยช่วงนี้
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมๆกับอาจารย์น็อตตี้เลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กำลังเมื่อกี้กำลัง <laughs> จะขึ้น ไลฟ์ทาง
โคราชนั่งหาโดนบ่
สวัสดีคุณ มาแล้วครับนี่ครับอาจารย์น็อตตี้
ครับ
ช่วงเวลานี้ท่านก็
ใบเลข
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
เข้าไปใกล้ๆเด้อครับ
โค้งสุดท้ายนะครับวันนี้โค้งสุดท้ายจริงๆฟันธงเลย
เดี๋ยวสิเกาะให้ครับ กะ
อาจารย์น็อตจะว่าไงบ้างครับฟังดูครับ
มือนี่กะ มือเลขออกเนาะ ครับมือเลขออกมือมันที่สิบห้ากะโค้งสุดท้ายแล้ว
ฟันธงครับวันนี้
แล้วกะ
โค้งสุดท้าย
เลขเข้างวดเมื่อกี้นี่ตุยไปเนาะครับเนาะบ่ตุยเราบ่ใกล้เลยนะครับ ไปว่าบ่มีศูนย์มีเด้อศูนย์สิ้นเด้อ ศูนย์สิ้นนะกะ ครับ เขามาแปดงวดงวดที่เก้าหลุดแต่ว่าส่วนมากกะแปดงวดนี่เขาบ่ค่อยเห็นหรอกเขาจะเห็นงวดที่เก้านี่แหละแล้วเขาก็ทุ่มเลยแล้วก็เมิดหลายนะครับ
ศาสนายืนแล้วยังว่าพอเนาะ
อืม
นี่
นี่แหละเป็นทางนี่
บ้านเดียวกันนะครับนี่
มานี่เพิ่น แม่เพิ่นก็สิได้น้ำลายงวด
บ้านเดียวกับก๊อกก๊อกนิวเสื้อ
อ่าเรามาตลอดจังซี่
สีเหลืองๆนั่งอยู่เนี่ยคุณยายนางนะครับ
จังสิได้น้ำหรือว่าแล้วแต่ดวงดอกลังเทื่อเห็นเขาก็อาจจะบ่มักก็ได้ อาจจะตัดออกก็ได้
บ้านนาขาม
สิบหกพฤศจิกาบัดนี้มื้ออื่นนี่ก็คือว่า <laughs> งวดนี้น่าจะซื้อได้อยู่เนาะก็เห็นว่าอันศูนย์สี่บ่
แม่น อันเขาให้ร้อยเดียว
อืม
ร้อยเดียวก็ว่าได้ แฟนเขาให้บาทยี่สิบนึง
ครับ
หลาย
ครับ มื้อนี้ก็ดี ถ้าเป็นอาทิตย์ที่แล้วบ่มีหม่องนั่งเด้อครับ เด้อ อาทิตย์ที่แล้วคนหลายอาจจะได้ไปนั่งอยู่หม่องลอตเตอรี่ผมว่าคนมันแน่นแล้วอาทิตย์นี้ก็ต้องไปนะครับกะ ที่หกพฤศจิกาซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์คือเก่า ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปด ครับแต่ว่าสามตัวนี่ศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปดนั่นแหละ แต่มักคักๆเลยพอผมฝันว่าคนมาขอเหล่าขาวผมแหม่เหล่าขาวมันก็สี่สิบเนาะอ่าเลยมักสี่ศูนย์หลายนะครับเนาะมันเดือดซื้ออะไรต้นนี่ สามศูนย์บ่ครับ กะเดี๋ยวมื้อนี้ที่จริงทูบมาจุดแล้วเดี๋ยวยกมือให้
อ่ามาดูมาดูเตรียมดูนะครับ เตรียมดู
เตรียมเตรียมดูนะครับ อาจารย์ยังบอกไม่ได้นะครับ เลข
เตรียมดูนะครับ
เลขธูปตัวไหนนะครับ
เลขธูป
กะ ผู้ใดถึงน้ำแน่ผู้ใดถึงศูนย์สองแน่สี่หกแน่ นี่จะตัวยงตัวนี้
อืมโอ้
ตัดออกว่า
โชคดีกันเยอะนะ
นั่นละเห็นไปมันอายุที่ดวงคือเอางวดใดที่มันเข่านี่ตัดออกถ้างวดใดเอาทุกตัวเรียบร้อย เอาทุกตัวเรียบร้อยเลยสี่หกได้ป่ะครับสี่หกตัดออกอีกแล้ว เห็นไหมเออ เออกะเดี๋ยวมือแรง มือแรงสามทุ่มเด้อผมจะไล่สดเข้ากับเขามาขอขมากรรมน้ำกันเด้อขออยู่หน้าจอไผหน้าจอมันล่ะเดี๋ยวกะตัดตัดตัดจำกันจะได้มีโชคมีลาภแล้วก็เลขทูปมือนี่ไอ้เดี๋ยวยกมือให้บ่ได้บอกนะไอ้ยกมือซื่อๆกับที่นี่นี่เด้อเลขทูป
อืม
สาม
อืม
หก ศูนย์
อ่าเด้อเลขทูปเด้อได้ก่อนได้นี่มาก่อน
โอ้ สามหกศูนย์นะครับ
หกศูนย์ครับ
สามหกศูนย์เด้อเลข
อาจารย์ไม่ได้บอก
ไป
ธูป
นะครับอาจารย์
ตัดเอา
อาจารย์ไม่ได้บอก
ใบ
ตัดเอานะครับแต่ว่าที่
อาจารย์โชว์มือ โชว์มือ
ไปถึงน้ำกันครับไปถึงน้ำกัน
สามหกศูนย์
ตัดออกอีกแล้วเห็นป่ะเนี่ย
เลขธูป
ที่ขึ้นพ่อที่ขึ้นพ่อครับอาจารย์ดอกงวดที่ออกที่หกอาจารย์บอกว่ายังห้ามตัดออก นี่ล่ะเพื่อนว่าออกแล้วนะเพื่อนได้ตัด
ห้ามตัดออกนะครับห้ามตัดออกนะครับ
งวดเมื่อกี้เพิ่นก็ซื้อทุกตัวแล้วตั้งแต่ศูนย์แปดหมดแล้วเรียบร้อยดี กะ จำไว้ว่างวดนี้มันมีอย่างศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดเนี่ยห้ามตัดเด้อเอาเหมือนไปก่อนครับอันมักตัวใดเขาก็จังมาเลือกเอาที่หลังแต่ว่าเขาเอาไปก่อนเอาเพื่อเซฟ
เลขธูป
อาศัยดวงอาจารย์มันต้องเอาเหมือน
สามหกศูนย์นะครับ
นะครับนะ
สามหกศูนย์นะครับ
สามตัวมีศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่แปดมากสุดเลยคือศูนย์สี่แปดศูนย์แปดสี่ก็คือยังว่าแหละเลขมีเข่ามีหลุดนะครับเด้ออาจจะเข้าก็ได้หรือหลุดก็ได้อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าออกตัวใดเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ
บอกไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบัส Channel นะครับ สวัสดีครับไอ้ทองทองนะครับ
แต่ว่า ผู้ใดย่านบักศูนย์เจ็ดแปดมากก็ร้อยไว้ห้าม ห้ามย้อนหลังเข้าแม่เขาซื้อบักหลายน้องงวดเมื่อกี้เกือบพอออกครับนะแต่ว่ากับมักตัวเดียวเลยศูนย์สี่ศูนย์แปดนั่นถึงมากแต่เอาร่วมกันเลยศูนย์สี่แปดแปดศูนย์ไปเลย ครับออกออมสินละเมื่อน่ะ
อืมอืม
ครับ
อ่าคุณยายบอกว่า
กะมื้อนี้ก็จะเปิดโชคให้เนาะเดี๋ยวจะเปิดโชคเปิดลาภให้นะครับผู้ใดจะถ่ายรูปก็ยังวนมาถ่ายใหม่มื้อนี้ก็สำบายกว่า
เติมทะเบียนคักคนว่าคุณยายว่า ทะเบียนรถคน
รอบที่ผ่านมาเพราะว่าอาทิตย์ก่อนนี่เมื่อยหลายผู้ใดมาเนี่ยอาทิตย์ก่อนก็จะเห็นว่าคนหลายหลายหลายจนเกิดมาในชีวิตเนี่ยยูทูบเบอร์ได้ไปยืนอยู่ในป่าหมดครับนะช่วงนี้ใครเนี่ยคนเบาลงรถนี่บ่มีหม่องจอดจนให้บ้านดาพอจอดสองเลน จอดสองเลน ช่วงนี้จอดไซก็ได้เลือกจอดเอาด้วยครับ กะ มือหูกันตางวดนี้กะผู้ใดมีเสื้อแดงก็ใส่เสื้อแดงรุ่นนะครับผู้ใดมีเสื้อสำนักก็ใส่ได้หมด
ใส่เสื้อแดงลุ้น
แล้วกะผมงวดนี้ผมมีความมั่นใจก็งวดก่อนงวดนี้ผมเอาล้านเปอร์เซ็นต์นะผมเอาห้าแสนบ่ เพราะว่าอย่างล้านเปอร์เซ็นต์บ่งวดก่อนเพราะเลขว่าเขาผมเห็นเลย ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อของสี่พนะ เพิ่นว่าเมนดานะครับกะ เอาแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ เอาซ้ำนี่ล่ะแล้วกะ แต่ยังมือแรงกลับมาเมืองไร่สดกลับมาขอเข้ามากำสมันละคนกะจะว่าหลายสำรวจก่อนดอกก็ดีไปนะครับมีไผถามอย่างบ่มีเล่าบ่มื้อนี้
อาจารย์ฟังนี่ยังไม่ได้เห็นมือครับเลขถูกปู
โอ้ทางนั้นไม่เห็นมือบ่เอา
ครับ สาม
สามหก
หก ศูนย์นะครับสำหรับ
ศูนย์
สามหก
เลขธูป
ทีนะครับ
ศูนย์
ปูนะครับ
สามหกศูนย์นะครับ
เล่าบ่
ครับ
อ่ามีลาวด้วยนะครับ
สมพ่อเหมือนหลายเนาะ
อ่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปด้วยครับเดินแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับ
ใส่ไปแต่เล่าหุ่นดิ
ครับ
เอาไผเรียนเป็นเตรียมจดนะครับเด้อ
อ่าเลขลาวครับเลขลาวเลขทูป
เอานะครับทั้งลาวทั้ง อย่าเพิ่งปนกันนะครับเด้อ เอฟ ซีนะครับดูดีๆนะครับเลขที่มือก็คือเลข รัฐบาลไทยนะครับ
ดู รัฐบาลเมื่อกี้นี่นะครับรัฐบาลนะ
เลขที่อาจารย์จะบอกนะครับก็คือเลขรัฐบาล
อาจารย์ก็ใบให้แล้วนะครับเป็นสามหกศูนย์นะครับสามหกศูนย์
ลาวนะครับ หรือฮานอย ลาวแล้วเนาะ
ลาวทั้งลาวทั้งทั้งนอยแหละวันนี้
ลาว ลาวพัฒนา
ร่วมอยู่ครับ
ลาวปิดท้ายดีกว่ามั้ง เอฟ ซี งง
แล้วลงไปถามอาจารย์ทองคำเด้อนี่เด้อเนี่ยเราเก่งแล้ว
เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงนะครับผมเอา เลขธูปไปก่อน
ดูลาวครับดูลาว
รอลาวนะครับ
น้อยมีบ่ มื้อนี้มีน้อยบ่ครับมื้อนี้
นี่
เล่าผมใหม่หนึ่งนะครับเด้อ
ลาวหนึ่งนะครับ
ลาววิ่งรูดหนึ่งนะครับ
รุ่นหนึ่งนะครับลาว
เตรียมสมุดประกาศจดด้วยครับด้วย
หนึ่งสี่คนแล้วสี่หนึ่ง
เอาหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเด้อเม็ดเดียว
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดหนึ่งเม็ดเดียว
เดียวหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ
มีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
มีเจ็ดแปดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับ
เจ็ดแปดโอ้หนึ่งศูนย์ด้วย
อ่าฟังไหมเนาะล่าลูดหนึ่งมีหนึ่งแปดมีหนึ่งเจ็ดมีเจ็ดแปดแล้วก็มีหนึ่งศูนย์
เจ็ดแปดหนึ่ง
สามตัวมีหนึ่งแปดเจ็ดกับหนึ่งแปดศูนย์นะครับเด้อมีซ้ำนั่นล่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับจดเลย
โอ้
แนวทางลาวนะครับ
ครับ
โคราช
เดียวหนึ่งแปดแปด
มีมีไผถามอย่างมาเนาะบัดนี้